เป็นเยอะมาก ยอด300,000แล้วก็หักผิดด้วยหักแบบนี้ไม่เข้าใจเหมือนทำไมหักเยอะเกินไป
หัก2,080หักสองงวด
จ่ายให้ต้องรอคนใหม่เขาจ่าย
เลื่อนไปอีกเขาว่า
ให้เลื่อนอีก3 เดือน แต่ก็ไม่รู้อีก3 เดือนจะได้ไหม มีคนแนวหนูเยอะมากวันนี้ที่โทรเข้ามาแล้วก็จะไปกันที่นั่นอะค่ะชุมนุม หมื่นเหลือ 189,950วันจัดงานศพนั้นวันเผามามอบให้หนู50,000ยอดเหลือ
อืม
139,900 3 เดือน แล้ว3 เดือนหนูถามว่าจะได้เงินไหมเขาก็ว่าถ้า เงินรอคนเข้าอ่ะถ้าอาจจะไม่ได้แล้วหนูก็ต้องใช้เงิน แล้วมันเป็นเงินตัวนี้เป็นเงินที่สำคัญเนี่ยหนูรอมา6 เดือนจะให้หนูรออีกเหรอหนูทนมานานแล้ว
อืม
จะให้หนูทำไงแสนปกติ400,000แต่ใบกรม
มีสมาชิกในกลุ่มออกคนหนึ่ง
เขาบอกมีสมาชิกที่หนูเข้ากลุ่มออกเขาก็เลยให้หนู 300,000คนโดนทุกบ้านด้วยนะมารู้ที่หลังมีจังหวัดอื่นด้วยรับได้ยังไง
หักออก
แม่หนูเข้ารุ่นแรกเลยรุ่นแรกจ้ะ
ในช่วงเราก่อตั้งมานี่ปีนี้เป็นที่ปีที่ 12 เข้าปีที่ 12 ช่วงแรกๆเนี่ยเนาะมันก็ดีคือสมาชิกตายน้อย เงินที่เราเก็บมาได้ มากกว่าสมาชิกเสียชีวิตทำให้ในปีแรกๆ 4 ปีแรกเงินเราเหลือมากถึง 80-90 ล้าน แต่หลังจากปี 58 เป็นต้นมาทุกๆ ปีนี่ สมาชิกนี่ตายมากเงินที่เราเก็บไม่ได้ไม่พอจ่ายเราก็ติดลบมาเรื่อยๆติดลบมาเรื่อยๆจนกระทั่งปีเนี่ยปี6 63 64 นี้ปี 63 เนี่ย สมาชิกตาย 890 คน เป็นวงเงินที่จะต้องจ่ายถึง 358 ล้าน แต่ว่า เราเก็บสมาชิกคนละ 4,500 เก็บได้ทุกบาททุกสตางค์ทุกคนมันก็ได้เงินแค่180 ล้าน มันก็ไม่พอจ่ายท่านไม่พอจ่าย และในปี 64 นี้นี่ มีสมาชิกตาย 913 คน เป็นเงินที่จะต้องจ่ายถึง 359 ล้าน เราเก็บคนสมาชิกจาก 45,000 กว่าคนนี้เนี่ยเก็บคนละ 5,000 เนี่ย มันก็ได้แค่ 215 ล้าน มันไม่ถึง 359 ล้าน มันจึงทำให้สมาคมนี่ขาดดุล ฉะนั้นปีนี้นี่ การจ่ายเงินที่เราเคยจ่ายรวดเร็วจึงชะลอมา แต่ก็ช้าอยู่ประมาณสัก3 เดือน 3 เดือนในงวดแรก แต่อย่างไรก็ดีทุกท่านที่เสียชีวิตนี่นะ ภายใน3 วัน 5 วันเนี่ยเราจ่ายเงินค่าจัดการศพเบื้องต้น 50,000 ทุกคนได้ไปหมดครับภายใน3 วัน 5 วัน ส่วนที่เหลือคือเงินสงเคราะห์ครอบครัวเนี่ยจะช้าหน่อย และปีนี้นี่เราประชุมใหญ่วิสามัญเมื่อวันที่ 11 ธันวาคม ที่ประชุมใหญ่ก็มีมติว่าให้เรียกเก็บเงินเพิ่มเติมเอาไปจ่ายที่ค้าง มันมีเงินค้างจ่าย งวดที่ 2 งวดที่ 3 งวดที่ 2 งวด 3 ของปี 6364 อยู่ จำนวนประมาณ 80 กว่าล้าน คือเฉลี่ยถ้าทุกคนช่วยกันคือคนละประมาณ 2,080 บาท ที่ประชุมมีมติว่าให้เรียกเก็บมาเพื่อจะจ่ายให้ที่ค้างเขา โดยเรียกเก็บเป็น 2 เดือน ภายในวันที่ 31 มกราคมกับภายใน 31 มีนา ถ้าเงินนี้เข้ามาที่ค้างอยู่ของปี 6364 ก็จะจ่ายหมด ส่วนเสียชีวิตปกติเงินเข้าทุกๆเดือนเดือนนี้ในเดือนนี้นี่เราก็จะจ่ายสมาชิกที่เสียชีวิตในเดือนพฤษภางวดที่หกครบหมดทุกคน ในเดือนหน้าก็จะจ่ายสมาชิกที่เสียชีวิตในเดือนมิถุนายนหมด
ของปี64
ของปี 6 ปัญหามันว่า มีสมาชิกบางท่านนี่อยากได้เงินเร็วก่อนกำหนด ก็เลยเกิดปัญหาประเด็นมันขึ้นมาว่าเอ๊ะไม่ได้ดังใจว่า ทางสมาคมเองต้องกราบขอโทษ กราบขออภัยทุกท่านเป็นอย่างสูงนะที่ทำให้เกิดความผิดหวังอย่างไรก็ดีครับผมมีความเชื่อมั่นว่าสมาคมมีความเข้มแข็งและอยู่คู่พี่น้องประชาชนตลอดไป
ครับไล่ฟังหน่อย
เดิมทีนี่เนาะเดิมทีนี่ อัตรามรณะของคนในประเทศไทยนะเมื่อปี 5354 ที่ผมจะก่อตั้งนะหมื่นคนคนตายอยู่ 68 คน ข้อมูลของคนอุทุมพรช่วงปี 51 52 53 54 ที่ผมเก็บข้อมูลก่อนผมจะก่อตั้ง คนอุทุมพรเสียชีวิตเนี่ยนะหมื่นคนเสียชีวิต 70 คน ผมก็มาคำนวณว่าเอ๊ะถ้าผมตั้งสมาคมนี่คำนวณว่าหมื่นคนให้เสียชีวิต100 คน แต่ปรากฏว่าถึงวันนี้นี่ สมาชิก 45,000 ตาย 913 คน เท่ากับหมื่นละ 199 คือตายเป็นเกือบ 3 เท่า คือเลยเท่าตัว ทำให้เงินที่เก็บมันไม่พอจ่าย ผมก็ยอมรับมันเกิดความผิดพลาด เพราะว่าคนที่มาที่นี่ กลายเป็นว่าคนป่วยกับคนอายุมาก มาอยู่กันคนละ 4-5 ปี 30 ปีก็เสียชีวิตทำให้ภาระมันมาก แต่ยังไงก็ดีครับ ผมคิดว่า เมื่อสมาชิกเสียชีวิตมาก เราก็ช่วยกันทำบุญ ผมเองก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้ ถ้าผมรู้ว่าเป็นแบบนี้ผมก็คงไม่มารับภาระขนาดนี้หรอกผมต้องกราบขอโทษสมาชิกจริงๆว่า วันนี้สมาชิกเสียชีวิต หมื่นละ199 หมื่นละ199คือ9 4สมาชิก45,000 คนนี่เสียชีวิต913 คนนี่เสียชีวิตเกินเท่าตัวเกินเป็นจำนวนมากทำให้เป็นภาระที่จะต้องรบกวนพี่น้องทุกคนครับ ขอบพระคุณครับท่านครับ